ความเชื่อผิดๆหรือข้ออ้างของสิงห์รมควันที่หวังจะใช้บุหรี่ลดความเครียดทำให้มีผู้ที่สูบบุหรี่เพิ่มขึ้นจากปี 2552 เป็น 500,000 คน แล้วในปีนี้วันงดสูบบุหรี่โลก โรงพยาบาลราชวิถีจัดโครงการสัปดาห์รณรงค์โรงพยาบาลราชวิถีปลอดบุหรี่ 100% เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานตระหนักถึงพิษภัยและโทษของบุหรี่ โดยมีหลายหน่วยงานจับตาเฝ้าระวังและยับยั้งอุตสาหกรรมยาสูบมากขึ้นรวมถึงบริษัทบุหรี่ที่จัดกิจกรรมเพื่อสังคม โดยหวังผลว่าอย่างน้อยที่สุดจะช่วยลดปริมาณนักสูบหน้าใหม่และนักสูบมือสองไม่ให้คิดลองบุหรี่เพียงเพราะติดใจโฆษณาและการยั่วยวนของบุหรี่ต่างประเทศ
ปัจจัยหลักเนี่ยคือเรื่องของวัยรุ่นส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้นิยมก็คือติดเพื่อนเนี่ยสำคัญแล้วก็ไปเที่ยวและในกลุ่มเพื่อนที่สูบบุหรี่เขาก็จะต้องสูบตามนะครับมันก็จะได้บุหรี่ไปซึ่งกันและกันนะฮะการไปดื่มสุราร่วมด้วยแล้วก็ไปเที่ยวกันก็จะสูบบุหรี่ตามกันนะครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับแล้วก็การโฆษณาของบุหรี่เนี่ยแอบแฝงมาในเรื่องของบุหรี่แบบ มีเชิญชวนนะครับว่ามันมีรสชาติต่างๆนะฮะมีรสผลไม้นะก็ทำให้ผู้หญิงไทยก็สูบบุหรี่มากขึ้นอันนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้การเลิกบุหรี่เนี่ยมันแย่ลงนะครับ
สำหรับมหันตภัยปลายนิ้วอย่างบุหรี่หลายคนอาจไม่รู้ว่ามีสารเคมีมากกว่า 4,000 ชนิด เป็นสารพิษมากกว่า 250 ชนิด ล้วนเป็นสารก่อมะเร็งมากกว่า 50 ชนิด รวมถึงทำให้เกิดโรคหัวใจ หลอดเลือด เส้นเลือดสมอง และผู้ที่ได้รับควันบุหรี่มือสองจะเป็นอันตรายมากกว่าผู้สูบพ่นออกมา หากต้องสูดดมมากๆ ก็จะเป็นสาเหตุให้ตายก่อนวัยอันควรนายอังกูลกุศลสงฆ์ผู้สูบบุหรี่ที่ชนะใจตัวเอง เลิกสูบบุหรี่มาได้ 6 ปีแล้ว บอกว่าที่ตัดใจได้เพราะความห่วงสุขภาพของคนในครอบครัว
เพราะว่าตอนนั้นเลิกนะเพราะว่าตอนนั้นเรามีครอบครัวแล้วนะครับแล้วก็เราต้องการสร้างครอบครัว แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่าภรรยาตั้งท้องนะครับ ยังไม่ทราบเพราะว่าเราเข้าโครงการเลิกบุหรี่ก่อนนะครับก็มาทราบภายหลังว่าภรรยาตั้งท้องก็เลยมีความคิดว่า เราเลิกเด็ดขาดแล้วเรื่องของการเลิกสูบบุหรี่แล้วเราต้องมีความตั้งใจนะครับว่า เรามีความตั้งใจที่จะเลิกไหมนะครับคือ ส่วนอื่นเรื่องยาเรื่องอะไรมันแค่เป็นองค์ประกอบนะก็คือความตั้งใจจริงๆอ่ะแล้วก็ ครอบครัวมีส่วนผลักดันนะ
การเตรียมตัวในการเลิกบุหรี่ข้อแรกต้องการกำหนดวันของตัวเองให้ชัดเจนว่าจะเลิกภายในวันไหน ข้อ 2 ทิ้งอุปกรณ์การสูบทั้งหมดและไม่ควรรับประทานอาหารให้อิ่มจนเกินไปให้งดชากาแฟอาหารรสจัดเพราะอาจอยากบุหรี่หลังอาหารควรดื่มน้ำผลไม้เช่นน้ำส้มน้ำมะนาวเพราะความเป็นกรดจะชะล้างนิโคตินออกไปได้ อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่สามารถเลิกบุหรี่ได้เพราะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การเบี่ยงเบนความสนใจขณะที่อยากสูบ และมีความตั้งใจจริง การสูบบุหรี่ไม่เพียงแต่ส่งผลร้ายต่อผู้สูบเท่านั้น แต่ยังส่งผลถึงคนในครอบครัวและคนรอบข้างอีกด้วย และที่สำคัญที่สุด กำลังใจจากคนที่รักและความรักสุขภาพของตัวเอง เนื้อแพรพงสุวรรณ เดลินิวส์ทีวี รายงาน